สวัสดียามเช้า วันนี้จิบกาแฟแลเขา ฝนตกหมอกลงก็เลยมองวิวเขาไม่เห็นนะ บรรยากาศดีมากยามเช้า ส่วนต้นกาแฟจริงๆก็ลองดูนะ ว่าจะได้กินไหม นี่ก็ต้นกาแฟอีกต้นหนึ่ง ผักบุ้งปลูก1 อาทิตย์แล้วก็กำลังจะได้กินแล้ว สวนเราก็ยังไม่ถึงปีนะ ได้ประมาณ6 เดือนนะครับ ก็เรามี safe zone ของเรานะ เวลาเราว่างเราก็เมื่อวานก็มาเช็คอินที่สวนนะครับ จะนอนนี่สัก2 คืนนะ วันศุกร์วันเสาร์เช็คเอาท์วันอาทิตย์นะครับ ก็ได้ออกกำลังกายนะได้ออกกำลังกายก็เหมือนเรามีสวนปฏิบัติธรรมของเรานะ จะจินตนาการว่ามันเป็นสวนเป็นอาสมเป็นรีสอร์ทส่วนตัวหรืออะไรก็ตามนะครับ เรามี safe zone ของเรานะครับเพราะชีวิตเราอยู่ในเมืองหลวงมานานนะฮะเจอผู้เจอคนอะไรเยอะแยะรถราตึกราบ้านช่องเยอะ ก็มีส่วนทำให้มนุษย์ไม่มีความสุขที่แท้จริงนะครับส่วนข่าวดังของหลวงตาแย้มนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้บ้านเรานะ เบื้องหน้าเบื้องหลังเราก็ไม่รู้ลึกมาก เราไม่ได้รู้จักท่านเป็นการส่วนตัวนะครับ แต่ว่าเราและคนแถวสามพรานต่างรู้ดีว่าวัดก็ได้ช่วยคนยากคนจน และสร้างโรงพยาบาลรักษาตาที่ดีที่สุดของประเทศไทยนะครับ และอีกหลายๆอย่างสร้างทั้งโรงเรียนนะครับ อนุบาลโรงเรียนวัดไร่ขิงใช้เงินที่ญาติโยมบริจาคมานะฮะถ้านับหลายๆปีแล้วก็เป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านได้นะครับ อันนี้คือข่าวส่วนมากเขาไม่ค่อยนี่กันเขาจะตีแต่ด้านลบอย่างเดียวนะ ผมไม่ได้เข้าข้างหลวงพ่อนะครับ เราก็มองทั้งด้านบวก ด้านลบด้านดีนะครับ เพราะนั้นทุกคนก็ได้บทเรียนนะครับว่าเงินเนี่ยมันเป็นดาบสองคม ไม่ว่าคนจนคนรวยนักการเมืองพระสงฆ์องค์เจ้า สามารถปวดหัวมีปัญหากับการใช้เงินที่ผิดได้ทั้งนั้นนะครับ เพราะนั้นมันเป็นบทเรียนไม่ใช่เฉพาะคนรวยเท่านั้นนักการเมืองก็มีปัญหาวุ่นวายกันทุกวันนี้ก็เพราะเรื่องเงินนี่แหละครับท่านนะเราจงพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่นะเหมือนที่เราอยู่ในสวนเนี่ยจะเป็นสวนที่พอเพียงปลูกต้นไม้ปลูกอะไรที่เรากินได้นะผสมผสานนะครับนะตามจินตนาการเรา อันนี้เราคิดว่าจะทำให้เรามีความสุขที่แท้จริงนะครับ ความรวยนั้นมันก็ดีอยู่ แต่ว่าถ้าอย่างที่บอกใช้เงินไม่ถูกต้อง ก็จะเป็นดาบเป็นหอกเป็นปืนมาฟันแทงทิ่มแทงเราทำให้เราชิบหายไวายวอดได้นะครับ